สวัสดีครับพบกับเบญจมินบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านฮาบิเทียออร์บิทนะครับผมถนนหทัยราษฎร์นะครับแล้วก็วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่52 ตารางวานะครับผม3ห้องนอนและก็2ห้องน้ำนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นโครงการภายใต้โครงการนะครับผมของแสนสิรินะครับเรียบเขาเรียกว่าถนนหทัยราษฎร์นะครับผมเมนหลักนะเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในนะครับผมว่าบ้านหลังนี้สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผมเชิญเลย สวัสดีครับมาชมบ้านหลังนี้เลยครับผมเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมขนาดเนื้อที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับผมอยู่ที่52 ตารางวานะครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับอยู่ที่170 ตารางเมตรนะครับผมเป็นบ้านเดี่ยวขนาดไซส์ S นะครับ โครงการหมู่บ้านฮาบิเทียออร์บิสนะครับผมภายใต้ของแสนสิรินะครับผมนี่หน้าบ้านจอดรถได้2คันนะครับผมนี่หน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ภายในบ้านจอดรถได้อีก3คันนะครับเพราะว่าตรงหลังคาก็หลังคาสูงอยู่ที่ 4.5 เมตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับโครงการบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมภายนอกและก็ภายในบ้านนะครับผมว่าบ้านหลังนี้เขาตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่หน้าบ้านนะครับผมที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็เรามีสวนหย่อมขนาดเล็กให้นะครับพื้นที่ก็ปลูกหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับหรือว่าเจ้าของคนใหม่ที่จะตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับนี่พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่170 ตารางเมตรนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือให้ดูรอบๆบ้านนะครับผมแล้วก็จะให้ไปดูภายในนะภายในบ้านนะครับ ขนาดบ้านหลังนี้แบบ คือเป็นส่วนตัวมากครับเห็นไหมครับพื้นที่ด้านหลังอันนี้ก็คือลานซักแห้งนะครับมีแทงน้ำให้เรียบร้อยปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับอันนี้พื้นที่สูงครับผมแล้วก็มุงหลังคาให้เรียบร้อยเลยเมทัลชีตนะครับตอนนี้จากโครงการที่ภายใต้ของแสนสิริเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม รอบๆบ้านนะครับผมฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเผื่อลูกค้าที่ดูผ่านคลิปผมนะครับผมแล้วก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือนัดมาดูที่โครงการได้เลยนะครับตรงนี้ที่ลานจอดรถนะครับแต่เราจะโล่งๆไว้ให้นะครับผมตรงนี้เผื่อเป็นไว้สำหรับปิกนิกนะครับผมของบ้านเรานั่นเองนะครับในพื้นที่ โดยรวมนะครับไปดูในบ้านนะครับผมว่า ในบ้านสวยงามขนาดไหนนะครับนี่อันนี้ก็คือตรงทางเข้าหน้าบ้านของเรานะครับผมมีกระจกเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็คือพื้นที่ของ ในบ้านนะครับ เราแต่งตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วครับผมชุดเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครับผมเราให้ทั้งหมดเลยนะครับผมชุดเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย ครับแล้วก็ตู้ วางสำหรับทีวีแล้วก็ให้หมดเลยนะครับนี่ครับอันนี้ด้านล่างแล้วก็โต๊ะทานข้าวครับผมแล้วก็ให้ทั้งหมดเลยครับสวยงามครับเหมาะสำหรับนั่งทานข้าวแล้วก็เป็นส่วนตัวมากครับตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือภายในบ้านชั้นล่างนะครับและพื้นเป็นพื้น SPC นะครับผมเป็นพื้นยางนะก็คือป้องกันปลวกครับผมแล้วก็ป้องกันน้ำเป็นอย่างดีเลยนะครับอันนี้จะเป็นห้องเล็กครับผมห้องขนาดเล็กเป็นห้องส่วนตัวก็ได้นะหรือห้องทำกับข้าวก็ได้นะครับแล้วก็มีแผงควบคุมไฟอยู่ตรงห้องนี้เลยห้องเล็กเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับผมด้านหลัง นี่ห้องครัวด้านหลังนะครับผม เราต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับผมย้ำนะครับผมด้านหลังเราลงเสาเข็มเราต่อเติมให้เรียบร้อยเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับเรามีหัวแก๊สให้2หัวนะครับผมแล้วก็มีที่ดูดความเป็นที่ดูดควันไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมนี่เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านชอบทำกับข้าวนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวได้เลยครับนี่มีซิงค์ล้างจานเรียบร้อยนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือต่อเติมขึ้นมานะครับลงเสาเข็มให้เรียบร้อยเลย เสียงจากก้องๆนิดๆนะครับผมตรงนี้ นี่ถ้าตรงห้องครัวก็สามารถเปิดทะลุออกไปตรงที่ลานซักล้างได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับผมว่าด้านบนเรามีการ ตกแต่งส่วนไหนไปบ้างนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ ก่อนอื่นจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมดูขวามือครับผมเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่ห้องน้ำสุขภัณฑ์ทุกอย่าง ใหม่ๆเลยครับผมนี่สุขภัณฑ์ครับผม อันนี้ก็คือบริเวณห้องน้ำนะครับผมด้านล่างตรงทางบันไดขึ้นนะครับ น่าอยู่ครับเป็นโครงการ แบรนด์ใหญ่ด้วยครับผมแสนสิริเลย นี่ครับส่วนตัวครับผมเงียบสงบโครงการหมู่บ้านนี้ นี่ครับผมขึ้นมานะครับผมก็จะเจอห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมด้านบนเลยครับ นี่ห้องน้ำครับ อันนี้ห้องน้ำด้านบนนะครับ นี่ แยกสัดส่วนได้ชัดเจนนะครับผมห้องน้ำ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้อง master นะครับผมนี่ห้อง master ห้องใหญ่นะครับผม นี่ห้องใหญ่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับผมก็สามารถเปิดทะลุไปห้องน้ำที่ใช้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ อันนี้ห้อง master นะครับมีระเบียงให้เรียบร้อยนะครับผมห้อง master นี่เลยครับ บ้านค่อนข้างจะสงบเงียบนะครับผม พื้นเป็น SPC ครับผมทั้งหมดเลยนะ เป็นพื้นยางนะครับป้องกันปลวกแล้วก็ น้ำครับผม ไม่เปียกครับผมไม่เปียก รักษาง่ายครับผมดูแลรักษาง่าย ไปดูห้องนอนห้องที่2ด้านบนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็กว้างครับผมห้องนอนห้องนี้ เนี่ยส่วนตัวครับ นี่เหมาะสำหรับห้องเด็กหรือห้องพระก็ได้หรือห้องเก็บของก็ได้นะครับห้องนี้ นี่ครับ มาดูห้องนอนห้องที่3ครับด้านบน นี่อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่3นะครับ กว้างครับ ไซส์ขนาดเท่ากันนะครับผม นี่ห้องนอนห้องที่3นะครับ ด้านบน ครับผมชมบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมสวยงามไหมครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากครับบ้านหลังนี้เป็นโครงการหมู่บ้านฮาบิเทียออร์บิสนะครับผมถนนหทัยราษฎร์นะครับผมแล้วก็ทะลุไปกาญจนาภิเษกนะครับผม บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่52 ตารางวานะครับผม3ห้องนอนและก็2ห้องน้ำนะครับผมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ที่170 ตารางเมตรนะครับเป็นโครงการภายใต้โครงการนะครับผมของแสนสิรินะครับผมอย่าลืมนะครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้เป็นพิเศษครับโทรหาเบนจามินได้เลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับคิดจะซื้อบ้านสวยๆคิดถึงเบนจามินนะครับโทรเลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับรายละเอียดทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาและก็ของแถมผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับผมอย่าลืมครับผมคิดจะซื้อบ้านที่สวยคิดถึงเบนจามินนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ